อยากพูดอะไร จริงๆ เดี๋ยวพูดไปพูดมามันก็ไม่จบกันนะครับผมไม่จบกัน ขอให้จบที่ผมเอง ขอให้จบที่ผมเองนะครับผม จริงๆ ผมไม่อยากขายกันไป ไม่อยากขายกันมา ให้มันจบที่ตัวผมเอง
สาเหตุเกิดจากผมเองครับผม
เราทำอะไรเราทำอะไร
เราผมผมทำผิดครับ ผมเป็นผู้ชายผมก็ต้องกล้ายอมรับถูกไหม
คอนเซ็ปต์ของเราคืออะไรครับ
เออผมก็ ไปเมาแล้วก็ไปคุย คุยกับสาวประมาณนั้นเออ
คือออกคือหน้าใสไม่ได้เน้นชุด
เขาก็เลยโกรธก็เลยงอนก็เลยแบบ
ใช่ไหมเน้นหน้าใสเน้นความสวย
ก็เลยแบบเขาก็เขาก็รักเราอ่ะเราก็รู้แหละแต่เรื่องนั้นเราก็คุยกันเข้าใจแล้ว
สวยแบบธรรมชาติ นั่นหมายถึงนี่คือตัวแทนที่ทางทีมบอสหน้าใสคัดมาแล้วว่านี่คือ
แล้วก็บอกว่าเออไม่ทำแล้วนะ
สี่คนที่สวยที่สุด
เออ
ไม่กับ
อะไรที่เราจับผิดได้ว่าเขาไปคุยกับสาว
ของทีมใช่ไหม
เออ
รู้ได้ยังไง
พูดได้ไหม
อ่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
เขาเมา
พูดได้
ยังไง
เขาเมา
เหรอคะ
ได้สิ มันผ่านมาแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้พูดดาวเรืองนะ
ก็ เขาไม่อาจะบอกว่ามารยาหญิงก็ไม่ใช่ แต่ผู้หญิงอะเป็นเป็นเพศที่ฉลาดนะคะ
เอ้ย
บางทีผู้ชายไม่รู้เขาเล่นโทรศัพท์อยู่ข้างบนหนูเล่นอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยไง
นี่คือซีนใหญ่
<laughs>
อ่ะโทรศัพท์ดังมาหนูก็เลยขอจิ้มโทรศัพท์ดูหน่อย
อ่ะมา
ปกติก็ไม่ยุ่งแต่วันนั้นเอะใจก็เลยลองจิ้มดูแต่ก็ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรแล้วก็คือ
พระมาพระจริงๆทำงานตั้งแต่เมื่อคืนนะพระ
ครับ
นะครับเมื่อคืนให้นะครับให้คำสอนนะครับวันนี้มาให้ซับนะครับมา
โอเคแล้วนะคะ ลิ้นกับฟันอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีมีทะเลาะกันบ้าง
ครับ
อ่า
กรรมการของเราเป็นไงบ้างอ่ะถามน้องยุ่นบ้างน้องบูมมีคำถามอีกแล้ว
เพราะว่ามันก็เพิ่งคบกันแค่เก้าเดือนนะคะ ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรหลังจากนี้ก็คือ
มีการสคริปต์น้องบูมมีคำถามอยากถามว่า
โอเค
ครับตั้งใจทำงาน
โอเคทุกเรื่อง หนูไม่พูดอะไร เป็นคนที่ไม่พูดแล้วก็ไม่โวยวายถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับ
ไม่พูดแล้วไม่โวยวาย พยายามอ่าเหมือนก็
ไม่เป็นไรกันเองกันเอง
เก็บ เก็บอารมณ์ให้ได้มากที่สุด
น่ารักดีอ่ะอะไรครับ
แล้วก็ขับรถขับรถออกจากบ้านแค่นั้นแหละค่ะ
อ่า
ก็ก็บล็อกเลย
บล็อกเขาบล็อกเบอร์เขา
<laughs>
บล็อกทุกอย่าง
บล็อกหมดเลย
<laughs>
หา
อ่ะ
อ่ะ
คุยกันถึงประมาณขั้นไหน
ไม่แค่คุยแค่คุยเล่นๆครับไม่ได้มีอะไรครับ ครับผมไม่ได้เจอกันไม่ได้อะไร
แล้วง้อยังไงครับ
อ่าก็ไม่มีอะไร
ครับ
แล้วง้อยังไงครับ
แล้วพอไม่แบบพอเขาจับได้แล้วเรารู้สึกยังไง
ครับผมว้า
ก็รู้สึกผิดครับ
อ่ะขอเสียงคนหิวเงินหน่อย
ด้วยด้วยเรื่องวันนั้นก็คือรู้สึกผิดแล้วก็พยายามหาเขาแล้วก็ไปเจอเขาที่ออฟฟิศที่เขาไลฟ์สด
บางคนนั่งเงียบนะครับมา บิวตี้กูรูของเราออฟฟี่มีอะไรจะคอมเมนต์หรือมีคำถามทีมนี้ไหม
ครับผม ก็คือพูดคุยกันก็คุยคุยต่อหน้าผู้ใหญ่ก็คือเคลียร์กันบอกว่าเออเรื่องนี้จะไม่ให้เกิดขึ้นแล้วนะบอกเออยอมรับผิดทุกอย่างก็คือทำเป็นคนทำจริง
ง้อพอเห็นหน้าก็แบบ เอ็นดูก็ยังรัก
อ่า
อ่าแต่แบบ
อ่ะเพื่อนๆเชียร์กันหน่อยจ้ามาช่วยกัน
มันรักรักอะไรเนาะก็ไม่มีอะไรก็เข้าใจ หลังจากที่ได้เคลียร์กันใน สองคนในห้องแบบนานมากๆที่นั่งเขาให้นั่งผู้ใหญ่ให้นั่งคุยกันก็เข้าใจกันแล้วก็
ไม่ได้เปิดไฟค่ะ ไม่ได้เปิดไฟค่ะ หรือว่าจะมาเปิดบนเวที
ไม่มีไม่ทำอ่า
อ่ะอ่ะมามาเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วอ่า
เขาให้คำสัญญายังไงบ้างตอนเคลียร์ในห้อง
จับหัว
อ่า
จับหัวค่ะจับหัวค่ะ
ไม่ไม่ไม่ให้สัญญาหนู
ครับก็บอกว่าผมก็เป็นคนพูดตรงทำตรงครับเขาบอกว่า
คือทุกอย่างมันเป็นคอนเทนต์หมดเลยนะ เออถ้ามีถ้ามีอะไรขู่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไม่พักกันนะ
ผมไม่ ไม่ทำอีกแล้วแล้วก็ไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกแล้ว
อ่ะมามามาน้องอะตอมน้องอะตอมเออ
แค่นั้นก็เคลียร์กันเข้าใจครับผม
แล้วอย่างเราอ่ะพอเขาพูดมาอย่างนี้เรา
อ่ะขอบคุณนะครับอ่ะน้องอะตอมเดี๋ยวเจ้าของป้ายขึ้นมาบนเวทีด้วยเร็วๆ
ความเชื่อมั่นความไว้ใจเราเป็นยังไงบ้างครูเบียร์
เอ่อ
มาชูป้ายขึ้นมา
หนูเชื่อเขานะคะ
อ่ะก่อนอื่นโอ้ยมีความไทยอ่ะพิธีกรถามก่อนก่อนที่เราจะให้ทีม Beauty Guru แล้วก็ทีมคอมเมนต์ของเราได้ถามนะครับ
หนูเชื่อเขาหนูเชื่อเขาอันนี้คือเรื่องจริงเชื่อเพราะว่า เขาไม่เขาไม่กล้าทำ หลังจากเนี้ย คงไม่กล้าทำแล้ว
รู้สึกยังไงบ้างกับบรรยากาศการจัดงานในครั้งนี้ครับ
แต่ถ้าทำอ่ะหนูไม่ว่านะ <laughs> ไม่ว่าไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
อ่า
คนเราอ่ะจริงๆอ่ะถ้าบางครั้งอ่ะ ขนาด คบกันสิบยี่สิบปียังเลิกลากันได้เลยเนาะอันนี้ก็แบบเพิ่งคุยกันเพิ่งคบกันเนี้ยก็มีปัญหากันบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ เขาไม่ทำอีกแน่นอน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ